สวัสดีค่ะ อยู่กับช่างต้นหลิวลำเพลิน Official กับพี่น้อง เด็กๆเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วแต่ว่าไปซ้อม
จะไปไหนกันต่อ
ร้องเพลงต่อ
อ๋อไปซ้อมร้องเพลงต่อ
แบบเมื่อยแบบเมื่อย
พี่ก็เหนื่อยนะ
พักค่ะพัก
<laughs>
ไปใส่ต่อไปพักเลยบอก
พี่ไม่พี่จะไปรับอาจารย์โจอยู่บ้านพักหนูพันธุ์ไหน เดี๋ยวนะ เด็กๆ ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นครูพึ่งก็ไม่ให้ไป no no no
ทำไมคะไปซ้อม
ไม่ให้ไป เขาก็ไม่ให้ไปเหมือนกัน อุ้ยหนาแบบอ้วนสู
อุ้ย
อะไรอ่ะพี่ พี่จะไปไหนอ่ะพี่
ถ่ายไม่ได้ค่ะถ่ายไม่ได้
ทำไมถ่ายไม่ได้คะว้าย
น่ากลัว
ไปซ้อมเพลงครับผม
มาพี่หลิวไปหา เที่ยว
เที่ยวไหนคะ
เที่ยวในใจเสมอ
พี่มีธุระที่ต้องไปวันนี้
ไปไหน
พี่ไปรับอาจารย์โจ อาจารย์คนแต่งก่อนลำ
ห้องประชุม ครูปอให้ไปจัดห้องประชุม
อีกสักพัก เด็กๆจะไปไหนกันนะ
อาจารย์ห้องประชุมค่ะ
ที่ไหนไปด้วย ไป เดินไปกันเลย
ไม่หนามาเปียกเพื่อแล้ว เมื่อย
เดี๋ยวนะเขาให้ย้ายรถ ย้ายรถกลางบ้าน
ยายไปใส่
อย่าไปใช่หนาเลย
ไม่รู้เขาให้ย้ายก็ได้ค่อยมาตัด
เออยาย ไปเด็กๆเราไปรอที่ห้องประชุมกัน ห้องประชุมที่ไหน อ๋อโอเคไป เฮ้ย เดี๋ยวเราเจอพระเอก
เจอพระเอก
โอ๊ยพระเอกฉันมาแล้ว เอาเอียงก็เฮ็ดส่งผมมาแนวนี้
เอามันอันนี้
คือเอาเป็ดมานำ
ไปใส่พากันไปใส่ปะนี่
เขาจะไปจัดห้องประชุม
ประชุมอีกแล้วบอก
ประชุมอีกแล้วศิลปิน
อ้า
ศิลปินลำเลืองเด้ บ๊ายบาย
ไปตั้งเวทีซอยเพิ่นก่อน
เอา <laughs> ได้แหละ
อาจารย์โจไหม เดี๋ยวเขาไปกัน
เอามันล็อกเหรอ
แรกที่เฮา
เซเว่นกับร้านใหม่ เอาเข้ามาหมดเลยดิ บอท่านมาเทีย โอ้ยก็หวนแท้
ไม่เห็นจะร้อนเลย ไม่เห็นจะร้อนเลย
โมเลยไม่ใหญ่อยู่
ฮอนว่า
พี่ออนค่ะมีกุญแจห้องนี้ไหมคะ
ใส่เสื้อหนาวมาก
อ๋อหนาวเนาะ โอ้
เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้ว่าซั่น ความดีวันนี้คือมาจัดห้องประชุม ประชุมจังโมงปะเนี่ยบายจ้ะ
ได้ค่ะ
เจไฟเจมันว่าเป็นนักมวยไฟน้ำเงินก็ไฟแดงแท้
โอ้ย
ยืนอยู่นี่หาบ่ที่ฮอด บูบได้
ลมไม่เข้าเลยเนาะ ห่อนปะคัก
ตอนแรกมันก็อันนี้อยู่มันก็ อากาศโอเคอยู่แต่ว่าพอแดดมา
อืม
คือห่อนแต่ ฮอนล่าฮอนล่าฮอนล่าฮอน
จะหอนอยู่ใช่
อันขออนุญาตแป๊บหนึ่งได้ไหมยืนจุ้งกันให้หน่อย จุ้งกันหน่อยนะเตง
เอาเก้าอี้มาวางไว้ข้างหลังเด้อตรงนี้มันหน้าห้อง
เตงเตงเขาจะถ่ายแล้วนะเตง one two three เอากว้าง อ่ะเอาเด้อหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคไปเข้าไปเลย
ถูว่าไปของแม่บ้านที่บ้านเลย
อยู่ห้องเลยห้องประชุม
พี่ออนนำทีมใช่ไหมวันนี้
ของนี่นำทีม
เอามากันเต็มมันด้วยเลย
แล้วเราทำความสะอาดเสร็จได้ไปซ้อมร้องเลยเหรอไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาไม้กวาดที่แม่บ้านเลยไป
เนี่ยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวกวาดก่อนไหมค่อยจัดเก้าอี้
เอาไปข้างหลัง
อ๋อโอ้บอก
เอาเงี้ยไว้ข้างหน้าเลยก็ที่เดิม อะไรยิ้มอะไรฮะ
บวกคะแนน
บวกกันแน่
พูดแต่คะแนนคะแนนเนี่ย
พี่น้อง เด็กๆมาทำความสะอาดช่วยกันนะคะ เด็กๆมาทำความสะอาด
เอาไว้ไหนดีวะ
ร่วมใจเป็นพลังนะคะร่วมใจเป็นพลัง
มาเตรียมความพร้อมสำหรับห้อง
ไปเด็กน้อยช่วยกันช่วยกัน
ไอ้แอร์ไม่ต้องเปิดก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวไงทำเสร็จปุ๊บก็ปิด คนใหม่
ไปเฝ้าเฮ็ดช่วยกัน
แล้วทำเสร็จก็ปิดเอาไม้กวาดที่บ้านหลังใหญ่ไปเอากับแม่บ้าน
ไม่อ่อนออกขึ้น
ยกยกยก
ยกมือขึ้น
ไม่ยกเก้าอี้ <laughs> สู้ๆเด้อศิลปินทั้งหลวงทั้งหลาย
ไปเอาไม้กวาดมาแล้วไป
อ๋ออ๋อโอ้ยรอดปะเนาะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แก้วน้ำเลยล่ะ มีใครไปเอาไม้กวาดไม้ถูยังไปเอามาเลย ไอ้นักร้องอ่ะ
อุ๊ย
ไม่ได้อะไรนะ นักร้องไปเตรียมตัวซ้อมเลยไปเพราะว่าพี่ว่าคนที่ไม่ได้ร้องน่าจะทำได้
ยังนะครับ
นักร้องที่จะต้องร้องเพลงอ่ะซ้อมร้องเพลงอ่ะ
น้องลำเพลินมาแล้ว
ทำได้อยู่แต่ยังไม่เปิดแอร์ได้ไหม
เอาทำอะไรอ่ะ
ว้ายทำไมแลบลิ้น
แล้วบ่าย บ่ายมีอะไร
บ่ายมาซ้อมรำไง
ทำจริง
ตามเต็งเต็งใช่
เต็ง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 
ไปเอาไม้กวาดยัง
บรรยากาศอาสีชลมุนนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ คนหลายหลาย ศิลปินมาช่วยกันทำนะคะช่วยกันเฮ็ด ถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครทำนะคะเราต้องเฮ็ดเอง
แล้วบอกว่าให้ผ่านมือคุณไปเอา
เดี๋ยวเอาไม้กวาดแล้วมาถู
ผู้ใดไปลองเพลงกับไปลองก่อนเลย
ไปร้องเพลงไปร้องก่อนเลย
สู้ๆนะคะ
สู้ๆครับ
สู้ๆเด้อ
ไปลองเพลงก่อน
พ่อแม่เดี๋ยวไม่กลัว
ไปกวดไป
เฉพาะลิสต์เพลงที่มี
ไปร้องเพลงไหม
ให้ศิลปินไปซ้อมร้อง
เอาค่ะทางนี้เอาโทรศัพท์ก่อน
ไม้กวาดมีอีกว่า
เมียเดียว
เอาไม้ถูมาเลยเอาไม้ถูมาไป ไปถามแม่บ้านดีว่า
ช่วยกันนะคะ เขาก็สิไปเฮ็ดภารกิจต่อ พอแล้ว เราก็จะไปทำภารกิจต่อนะคะ เด็กๆลูกสู้ๆนะ บ๊ายบาย โอเค
11 โมงเหรอค่ะไปกับตรงไหน พี่ไปกลับชั่วโมงนึงอะไปรับอาจารย์
อืม
เดี๋ยวหนูบังก่อน
เอาพี่น้อง เราก็จะไปทำธุระต่อนะคะ ไปรับอาจารย์ อาจารย์โจนะคะ เด็กความไว้เนื้อเชื่อใจจากแม่ปอใสให้ไปรับนะคะ พี่น้อง เอาพอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ